เลย โอ้โห โอ้โห นี่อะไรครับผมเนี่ยหัวใจปะ
หัวใจครับผม
หัวใจไม่ได้เสริมยาเหล็กนะครับผม เชือดนิ่มๆเลย
เชือดหัวใจอ่ะ
อืม
โอ้โห
ติดอยู่ครับชิ้นนั้นนะ
เฮ้ย
กรุบๆเลยครับผมเตาถ่านเลยนะครับผมพี่น้อง หอมๆเลยครับ
โอ้โห กระดูกจริงๆจอยได้ช่วยอะไรเขาทำบ้างทำไมต้องให้แค่นี้ เลาะยากกระดูก
อันนี้ก็ มีแต่โอ้โหแม่เป้งทั้งนั้นครับผมกระดูกทั้งนั้นเลยครับ